สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Super Sub นะ ตอนนี้เรา แรง เออ แล้วก็จะมาพร้อมกับดาวอาถรรพ์หรือเรียกสั้นๆกับแต้มอาถรรพ์นั่นเอง คุณเป็นผู้อยู่รอดคุณโดนปาดแน่นอนจ้ะ ถ้าคุณเล่นตะกะ คุณมีสิทธิ์ที่จะโดนโหวต อืม ไงผมเรียกว่าแต้มอาถรรพ์ ไปเรามาเริ่มกับแต้มอาถรรพ์กันดีกว่ากับบทบาทที่ใช้มาก็คือ นายพราน เรียกว่านายพรานละกันก็คือเป็นฮันเตอร์ อันที่เรียกนายพรานก็คือเรียกตามชุดนะ เรียกว่า
นะแม่งลดราคา
ปิดไมค์ไว้ก่อนดีค่ะ ตอนเขาอัดวิดีโอแล้วก็ไม่พูด
เออผมมันบั๊กปะผมผมไม่เคยเห็นใครเล่นเลยผมเข้ามาผมก็เล่นไม่ได้
ไปเป็นค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเอาการ์ดมาหลายรอบแล้วไม่ได้เลย
เอาไปเล่นแบบ
ได้ไม่ได้
ตอนนี้ทุกคนก็จะบ่นเสียงเดียวกันว่า
น้ำเงินออกก่อนน้ำเงินออกก่อน
Hunter ออกยากมากแม่
ฮันเตอร์
เมื่อกี้ใครออก
ตอนเสื้อไปก่อน
คือเขาคนส่วนใหญ่เขาจะบ่นบอกว่า Hunter
มี
อ้าวบอกใครตาย
ออกยากเปลี่ยนใหม่ไหม จี เอ็ม ถ้าใครเป็นคือดวงดีมากๆ เพราะส่วนใหญ่ก็ไว้แจ็คตอนเข้ามาแรกๆก็เป็นแบบนี้
A wise man submits to circumstances.
แนะนำนะ อันที่จะขึ้นแรงทีต้องมีสองบทก็คือผู้อยู่รอดกับคนทรยศ อันนี้ขึ้นแรงแบบว่าแน่นอนอะแนะนำว่าผู้อยู่รอดกับคนทรยศอะดีที่สุด เพราะหนึ่งผู้อยู่รอดก็ เรื่องสั้นคืออยู่รอดให้จบเกมก็จบแล้ว คนทรยศก็พยายามอยู่ฝ่ายที่ได้เปรียบ นี่ต้นเกมมันจะเป็นลูกเรือก่อน ถ้าเราไม่ปาดใครนะ ต้นเกมมันจะเป็นลูกเรือ ไม่ใครโดดท่อวะ ดูไม่ทัน ไปเด็กแว้น ระวังสีที่มันอยู่ด้วยกัน ด้วยนะ ต้องดูบทไว้ก่อน น้ำตาลกดปุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ บทน้ำเงินไปก่อนบทน้ำเงินไปก่อนสวัสดีบทน้ำเงินไปก่อน ฮันเตอร์มันคงจะไม่มีแล้วฮันเตอร์เอาบทแต่บทน้ำเงินไป
เฮ้ยแดงทำไมแดงทำอย่างเงี้ย เราอยู่ไม่ได้นะข้อหนึ่งมันจะมีคนอยู่ได้แค่คนเดียวนะแดง โอ้อาแย่งหมดด้วยไอ้เหี้ย
มันคล้ายๆกับ
ผมเห็นแดงโดดท่อที่ห้องกล้องอ่ะผมอยู่โรงอาหารแล้วผมกด skill ผู้คุมดูอยู่
ไม่แดงก็ม่วงอะที่โจ๊กอะ
ผมเอง ผมเป็นโจ๊ก
ฮะ เดี๋ยวนะถ้าเป็นโจ๊กทำไมโดดท่อกันได้เยอะจัง เดี๋ยวนะ เอ่อมีบทอะไรบ้างนะ ไม่ใช่มีวิศวะ มันเยอะไปอันนี้เอาโจ๊กเกอร์ไปก่อน อันนี้ก็เป็นวิศวะ โอ้โหวิศวกรกี่คนเนี่ย
อันที่พูดเงียบเงียบก็คือไม่มีเลยข้อมูล
สามคนเลยเหรอ
อ๋อมีมีสี่คนครับมีสี่คนที่มุดท่อได้มีสี่
สี่
วิศวะซ้ำได้สองคน เอ่อบางตาก็สามบางตาก็สาม
สี่ เอาทำไมต้องเอาน้ำเงินออกด้วยอ่ะ
กี่ กี่คนกันแน่เนี่ยวิศวะเนี่ย
น้ำเงิน
เดี๋ยววิศวะใส่คนก็มีมั้ง เจ๊ เราสึกบทบาทมึงควรให้ตัวเลขขึ้นมานะ อ้าวบทบาทสามมึงแค่แค่ให้ตัวเลขบทบาทมาแค่นั้นเอง ไม่กูก็เดากันเองว่าบทบาทมีกี่ตีน เมื่อก่อนนี่กูงงว่าหมอซ้ำได้ไงวะเอาที่จริงหมอซ้ำ เกมแม่งมั่วซุยเลย ดูกล้องดีกว่า ปากกาจะไม่เดินมาปาดกู ไอ้น้ำเงินกำลังเดินปกติปกติไอ้ทับทิมเดินไปห้องแอดมิน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่ต้องหาใครหรอกเอาเขียวไป เขียวปาดแดงอ่ะเขียวไปกิ้งก่าไม่เห็นเหรอ ผมตอนไฟดับแบบผมกดดูอยู่มันมีไอ้ส้มไอ้มิ้นท์ไอ้แดงแล้วก็เขียวอยู่แล้วพอไฟดับเสร็จไอ้เขียวปาดไอ้แดงแล้วเขียวก็ล่องหนไปตอนไฟยังไม่ติดเอาเขียวไปนะ
อ๋อเขียวมันล่องหนเหรอ ผมเห็นในน้ำตามันโดดท่อขึ้นมา งงอ่ะมันโดดท่อขึ้นมาแล้วมันก็ตายอ่ะ น่าเขียวนั่นแหละ ดีนะยืนห่างเกือบตายแล้ว
มีแดงรับบทเป็นกำแพงมนุษย์
ดีนะที่มันไม่เล็งผมอ่ะ
อาทูอะอาทู
โอเคเบอร์สีเขียว <laughs> เออน้อง hunter มัน bug จริงๆเลยไม่ค่อยได้ อ้าวผมเป็นสายลับผมเป็นสายลับ
โอเค เพราะว่ากูขี้เกียจอัด ใหม่ เพราะส่วนใหญ่อัดคลิปทีไรนี่
คิดว่าน้ำตาลน่าจะขึ้นนี้แหละเพราะเวฟแรกมันไปแก้ไฟ
ถ้าเปิดไมค์เสียงในเกมจะหาย
ก็เอาเขียวไปเลย
ก็ต้องปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับผู้ชม
เอ่อ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ
คุณทรยศนี่มันก็คล้ายกับผู้อยู่รอดแหละ
ถ้าไม่ไว้ใจผมเอาออกก็ได้ แต่ถ้าเอาออกแล้วเกมไม่จบ
ที่เป็นปรับมาใหม่
เอาน้ำเงินไปนะครับ
แต่คุณทรยศที่ต้นเกมจะเป็นลูกเรือนะถ้าสมมติว่าฆาตกรมาปาดคุณทรยศ
บอกแค่นั้นแหละ ทุกคนไม่อาจจะเห็นแหละ
คุณทรยศก็จะเป็นลูกเรือ
น้ำเงินมันวอล์กหายไปเลย
จะอยู่ฝ่ายลูกเรือก็ทันที
อืม ถ้าผมไม่จบน้ำเงินนะ เพราะว่าตัวหนึ่งคือสีฮันเตอร์
เรามีสแกนตัวเอาเฟส
ใช่สีน้ำเงินเป็นใช่ใช่น้ำเงินเป็นใช่น้ำเงินกับเขียวเป็นน้ำเงินกับเขียวเป็นใช่น้ำเงินกับเขียวเป็น
ยอกยอกยอกมีสแกนตัวปุ่มมา
เขียวเขียวไป
น้ำน้ำเงินเป็นนักล่าค่าหัวนะ
อ้าว
บอกบอกไปเลย
สงสัยเหลืองอ่ะ
กูเงียบทั้งเกมกูก็ผิดเนาะ กูเงียบทั้งเกมกูก็ผิดเนาะ น้ำเงิน มีนายอำเภอวะนั่นน่ะ ไม่มีแต่เดินตามกูมา โดดท่อไปแล้วหนึ่งน้ำตาล ฮะ อาที่เงียบทั้งเกมนี่ไม่ต้องสืบนะว่าทำไมยังเงียบทั้งเกม เออขี้เกียจพูด ไอ้เงินแม่งวิ่งมาปาดแบบหน้าด้านเลย เออ อันที่เงียบทั้งเกมไม่ต้องสืบนะ เอ่อ อันที่เปิดไมค์นี่เสียงในเกมจะหายไปนะ ก็คือนี่แหละทำไมต้องปิดไมค์ทั้งเกม เพราะเสียงในเกมมันจะหายไง อืมแต่สองคอมโบมันจะอยู่ท้ายคลิป กูขอให้มึง
โอเคดาวมาหันไม่เกิดกับกูก็บุญบุญหัวแล้ว
ดาวดาวอาหารไม่เกิดกับกูแล้วฮู้
แต่มันแต่มันก็ไม่ได้แปลก
มันควายไง
มีสมากี่ตัวเนี่ยสองตัวเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคจังหวะนี้ก็ขอมาปิดคลิปก่อนนะฮะกันนะครับ อันนี้แนะนำนะถ้าจะดันแรงจริงๆถ้าคุณกำลังสอบแรง ถ้ากำลังขึ้นแรงต้องสามตาขึ้นไปนะ เราต้องสามตาขึ้นไปต้องชนะสามตา เราให้แล้วมันจะให้คุณดันแรงห้าครั้งชนะแค่สามตา ถ้าอยากให้ชนะจริงๆก็ผู้อยู่รอด ที่หนึ่งนะ ผู้อยู่รอดต้องมีถ้าชนะจริงๆต้องมีผู้อยู่รอด คุณแค่ยืนแค่ไฟแล้วพยายามเป็น เป็นกลางให้เยอะที่สุด เออ แล้ว อันต่อไปอันดับสองนั้นก็คือคนทรยศ ก็ พยายามขยาย ฝ่ายกลางชนะยกเว้นฝ่ายกลางมีผู้อยู่รอด ฝ่ายกลางที่เป็นเป็นเพื่อนคุณอะที่ในโหมดสุ่มบทบาทนะถ้าเป็นโหมดเดียวก็ ก็มีแค่คุณคนเดียวไง เอ๊ะ ไม่ใช่ดิมันต้องเป็นโหมดเดียวกับโหมดสุ่มบทบาทโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ